โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง
เออสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง
Open Chat นะสวัสดีครับ
PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้เป็นค่ำคืนของวันที่อัป patch มาในวันพฤหัส ค่ำคืนวันพฤหัสนี่แหละนะ ก็เป็นวันที่ Beast Rider เข้ามาตามคาดนะครับ อ่ะ ก็เขาดาวมา Beast Rider นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีกิจกรรมอะไรอัปเดตกันบ้างเนาะ นี่เช็คอินไม่มีอะไรนะ กิจกรรมหนึ่งปีอีกสามชั่วโมงจะหมดแล้ว โอ้ ลงคลิปก็ไม่ทันแล้วสินะ ขอให้โชคดี ว่าแล้วก็ต้อง อ๋อ กดไม่ได้แล้วนะ หมดแล้ว พอ ก็อย่าลืมแลก point แต่บอกไป ลงคลิปไม่ทันนี่หว่า ช่างมัน ขอให้โชคดีนะจ๊ะ อ่ะ กิจกรรมอันนี้ก็คือ summon นะ summon ร้อยห้าสิบครั้งได้ scroll สี่ถึงห้าดาวหนึ่ง อันนะครับ
I won't stop
อันนี้
until I catch my prey.
อืม เล่น Beast Rider Monster Story Clear Raid Executing อันนี้ก็ raid ปกติเนาะ Path of Ghost ปกติ ให้เวลา ยี่สิบ วันเนาะ Quest Repeat ร้อยห้าสิบ ครั้ง อันนี้ อ่า ก็เล่นอันนี้นะ พวกดันพิน
Let's go. It's time to hunt.
Arena Fill Event Defeat Creature อ่า โอเค ก็เป็นรางวัลเสริม ดูแล้วไม่น่ายากเนาะ มีตั้ง ยี่สิบ วันด้วย แต่ว่าคุณจะได้โบนัสข้างหลังเนี่ย ใครข้างหลังอย่างเงี้ย ไอ devil หนึ่งตัว โอ้ย devil สองตัวเลยเหรอ artifact ฟ้าเงินหกแสน อืม มันทำ คือคุณจะได้แถวหลังต่อเมื่อที่คุณมี Beast Rider นะ เออ Complete with with the Beast Rider น่าจะหมายถึง มันจะดูยังไงวะ ได้โบนัส ให้มันน่า summon เลยเหรอ คือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอะ
I won't stop until I catch my prey.
เราได้ ข้างหน้าแน่นอน แต่รางวัลข้างหลังเนี่ย ที่มันค่อนข้างดีเนี่ย มันจะได้ต่อเมื่อที่เรามี Beast Rider นะ ก็เอามา boost up ยอด Beast Rider นะครับ อันนี้ของเดิมเนาะ เอ่อ กิจกรรมใหม่คงมีแค่นี้ อ๋อมีบิงโกใหม่ ก็ช่วงนี้นะครับ ลง ลง ลงบิงโกอันใหม่อ่ะ คุ้มเพราะว่ามันให้ลง Path of Growth เนาะ ซึ่งไอ้ Path of Growth เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์เดียวกับ อันนี้ อันนี้แต่ผมเต็มไปแล้ว เนี่ยก็คือผม ผมลงคุ้มอ่ะ เอาจริงๆ ลงให้ทะลุไปได้นะ เพราะว่า เบอร์ไอ้แบ็คเบอร์รี่อาทิตย์หน้ามันก็ยังนับไง เออ บิงโกอยู่อาทิตย์หนึ่งไหม ใช่ บิงโกอยู่อาทิตย์หนึ่งนะ เหลือหกวัน แบ็คเบอร์รี่เหลือเจ็ดวัน โอ้ หมด ก็อยู่ในอาทิตย์เดียวกัน อาทิตย์หน้าเหมือนกัน มีค่าเท่ากัน เออ ก็ช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่มีพลังงานลงที่จะพอกับทุกคอนเทนต์ในนี้นะ คุณก็อาจจะไปเน้นลงที่ Path of Growth เป็นหลัก เพื่อที่จะได้เพชรจากบิงโกด้วย แล้วก็ได้ทองที่ได้เศษต่างๆนะ ก็จะคุ้มกว่า มันจะกลายเป็นว่าลง Path of Growth คุ้มสุด เขามีสองอีเวนต์ทับกันอยู่ ถ้าเกิดคุณลง Essence Essence คือดันไคลอส พวกนี้นะ Essence พวกเนี้ย มันอาจจะไม่คุ้มเท่า หรือว่าทำ quest repeat นะ คือในนี้มันมีทำ quest repeat ด้วยใช่ไหม เออ คือพวกนี้คุณอาจจะทำก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดต้องใช้คำว่าคน คน คนที่รีเต็มหมด มันก็คือรีเต็มหมด แต่สุดท้ายแล้วถ้าอยากถามว่าไหนคุ้มสุดก็ต้องบอกว่า Path of Growth คุ้มสุด เพราะว่ามันได้แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็ได้บิงโกด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมก็เนี่ย พอรู้ว่ากิจกรรมมาเมื่อคืนนะ เที่ยงคืน ก็ลงดัน rune ไปค่อนข้างเยอะนะ มันก็จะเนี่ยขึ้นมาระดับหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็ไปลงต่อ มา เดี๋ยวเรามาดู บีตไรเดอร์กัน บีตไรเดอร์ อัพ patch มาแล้ว จากคลิปก่อนที่ผมลงไว้นะ ผมยังไม่ได้กดตัวมานะ แต่เห็น review คร่าวๆแล้ว แลดูจะจักอักกันอยู่ <laughs> เออ จักอักแปลว่าอะไร เจ็บ <laughs> คือ อ่า มันต่างจากในคลิปที่ผมทำไว้เนาะ อย่างแรกเลยคือมานามันน้อยลง เออ แล้วก็มีการ buff พวกโอกาสการติด debuff ต่างๆ นะครับ เดี๋ยวนะ Attack enemy with the target highest attack the best the beast to deal two time each attack เออ ภาษา ภาษาไทยอ่าน อ่าน อ่านแล้วงง จริงๆนะ Attack enemy target with the lowest max เอช พี อืม ภาษาไทยอ่ะ ผม คนที่เล่นภาษาไทยจะเข้าใจเลยนะ คือมันจะแปลประมาณว่า ตีตัวที่ เอช พี สูงสุดอย่างน้อย หรือน้อยที่สุดสอง ตีตัวที่ H Max เอช พี สูงสุดน้อยที่สุดสองครั้ง มันมันบางทีภาษาไทยมันแปลเป็นว่าแบบเฮ้ยตีน้อยสุดสองครั้งหมายหมายความว่าตีสามครั้งก็ได้เหรอ ตีสี่ครั้งก็ได้เหรอสามครั้งก็คือลบ buff สามอันเงี้ยเหรอ เออมันเลยแบบฮะแต่พออ่านภาษาอังกฤษปุ๊บคือเคลียร์นะ ก็คือตีได้แค่สองครั้งนะครับ มา ก็ skill นี้ก็เป็นใช้สาม mana เนาะนี่ก็สาม mana skill หนึ่งของ Beast Rider จากสี่ mana เหลือสาม mana ทุกตัว นะครับ ก็ค่อนข้าง buff มาเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมจำได้ว่าเปลี่ยนมาก็คืออันนี้นะ damage dealt up จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ damage โดน จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดนแรงขึ้นนะ เหลือโดนแค่แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาจริง แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากที่ผมดูพวก Beast Rider พลังแสนเก้าสองแสนเล่นกันก็ โดนตุ้มเดียวหาย เออ ตอน patch เกาหลีคือเล่นกันยังไงวะ คือเขาเรียกว่าร่างแถม ต้องแถมขนาดไหนอะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตายนะฮะ คือเลือดแบบแปดหมื่น หายง่ายๆเลยนะโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดน damage โดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้คิดสภาพว่าเลือด แปดหมื่น เหมือนเหลือเลือด สี่หมื่น เออ มันจะเอาอะไรไปรอดใช่ไหม ส่วนอื่นๆดูแล้วก็ ดูแล้วก็ เหมือนเดิมนะ อาจจะมีต่างกันที่เปอร์เซ็นต์การติดเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆ เพิ่มขึ้นมา buff มาจากของเดิม เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดแต่ก่อนมันไม่ใช่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย มันเป็นเปอร์เซ็นต์ แบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สักอย่างปะ พวกเนี้ย เอออย่างเงี้ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะ buff มาจาก เจ็ดสิบห้าไหมอุ๊ย อะไรเด้งวะเนี่ย โอ้โห โอ้ย เรา cap ทั้งจอด้วย เดี๋ยว ปิด cap cap แค่จอเกมพอลูก เออ อืม อืม crit damage take up crit damage take up def def down นี่ร่างเสือร่างคน ร่างคนล่ะ อ่าร่างคนติดเยอะกว่า อันนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ติดชัวร์แล้วก็ดูดเลือด หรือว่าเสือเล่นดูดเลือดวะ อืม อืม ดูดเลือดเหรอ แต่ไม่มีลบ buff อะแล้วก่อนนะน้ำน้ำร่างสองไม่มีลบ buff เหรอ ต้องมี energy water เอ๋ อ๋อ นี่ยังอยู่เนาะ ใช้ skill แล้วพลังงานหายไปสองเวล ก็แปลว่าไอ้ skill เนี่ยใช้ใช้ไปเดี๋ยวก็หมดนะ อืม แลดู แลดูจะ เอ๊ะ ไหนร่างคนนะ เหมือนกัน ดูดเลือด damage take up มันจะไม่ได้ดูดเลือดอะดิ อืม โอเค ก็เดี๋ยวรอผ่านไปสัก <coughs> อาทิตย์หนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวมาว่ากันใหม่ว่าจะกดไม่กด ตอนนี้ผมคงยังไม่กด คือรอบนี้ผมคงเลือกว่ายังไม่กด อาจจะกดมาทำ quest แต่ตอนนี้ในใจคือไม่กด อืม เหตุผลนะ มัน มันไม่สุดอะ มันเก่งไม่สุดอะ ไฟจะบอกว่าแรงก็แรง ดีไหมอันเนี้ยมันก็ดีปีก แต่มันปีกฟ้าตัวเองไม่ได้ปีกฟ้าหมู่เนาะ block benefit ก็คือปีกแดง ปีกแดง mana สี่ไปใช้ธนูไฟดีกว่าไหมอะ ปีกแดง mana สี่เหมือนกัน เออ อืม จริงๆนะ ปีกแดง mana สี่ ปีกฟ้าไม่มี แต่ธนูไฟมันได้เป็นตีเร็ว ทำ damage ดีกว่า คือดูๆแล้วธนูไฟทำ damage ได้ดีกว่าแน่ๆ แต่จะบอกจะเอาน้องมาเป็นตัว sup สาย tank ข้างหน้า มันก็น่าจะสู้พวก Paladin กับอาร์คไม่ได้ปะ เออ คือ คือถ้าเอาตำแหน่งนี้มาเป็น มาเป็นตัวที่ไม่มี heal ไม่มีโล่อะไรเงี้ย มันใช้เจนอสดีกว่าไหมอะ จบกว่า นะ เพราะว่าเราเรา draft มันเล่นได้แค่สามตัว ถ้าแถวหน้าเราเป็นขวานที่ไม่มี heal แล้วไม่มี damage ชนได้อย่างเดียว แม่งยังไม่มี provoke อีก ดูดิ เอามาเป็นตำแหน่งแบบ ดี เค น้ำไหม damage damage ธาตุไฟทำไม่ได้ เพราะไม่มีหลบ buff จะเอาตัว sup ลบ buff มาเหรอ patch นี้ไม่มีลบ buff เล่นยังไง เออ กลายเป็นว่าผมผมก็ยังโอนเอ็นไปทางธาตุน้ำอยู่ดีนะ แบบลบ buff ได้รัวๆ ลบ buff ทีละสอง buff เนี่ยค่อนข้างโอเคเลย สอง buff นี่คือเป็นอะไรที่โอเคมากๆ ถ้าลบลบได้ buff เดียวไม่ไม่ดีนะ แต่ลบได้สอง buff เนี่ยถือว่าโอเคเลย ทั้งสองธาตุเลย <coughs> ธาตุลมน่าสนใจตรงนี้ มี skill cooldown นะ decrease skill cooldown ให้เหมือนนกแก้วแสง ใช่ใช่ เหมือนนกแก้วแสงเลย ซึ่งมันน่าจะเป็นตัวห้าดาวไม่กี่ตัวปะที่ลด skill cooldown ได้ สลัดน้ำอย่าไปนับเลย ลด skill cooldown กระจ้อยหนึ่ง เหมือนไม่ลดระเบิดก็ไม่มีใครเล่นเนาะ พัดแสงใครจะไปทำ เงือกไฟ เงือกไฟมัน เออ ดูดิ ส่วนมากมีแต่ลดตัวเองนะ อืม ใช่ ส่วนมากมันลด skill cooldown ตัวเอง เอ้ย แล้วมันเกือบ เกือบทุกตัวเลย มีเนี่ยเป็นห้าดาวน่าจะตัวแรกเปล่าวะ ถ้า ถ้าไม่นับแสงมืดนะ น่าจะเป็นตัวแรกที่ลด skill cooldown ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสลัดน้ำมันได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันดูเขาเรียกว่ามันเป็นของแถมอะ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เอง Attack up Def down สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้มานาสี่ เออ คือผมไม่ อืม ยังไม่อยากฟันธงนะ แต่ถ้า ถ้าถามผมนะ ผมมองว่าน้ำอะใช้ได้ชัวร์ ใช้คำว่าชัวร์ดีไหมวะ ไม่ดีอะ <laughs> น้ำใช้ได้ แต่ แต่ ดี เค น้ำไปเลยไหมอะ ไม่ต้องลบ buff หรอก กูตีทะลุ buff ไปเลย เออ จบ บิวง่ายกว่า มันบิว attack speed อะไรอะ ต้องมาบิว def อยู่ดีปะ ดี เค น้ำก็บิว def อยู่แล้วอะ ก็แรงตาม def อะ ทะลุ buff อะ ทำไมผมต้องมาทำบีดไรเดอร์วะ เออ หา คอมเมนต์บอกผมที ทำไมผมต้อง ต้องทำบีดไรเดอร์ นะ เผื่อใครมีเหตุผลดีๆ แบบฟีนิกซ์ลมครับ เอามา counter Dragon Knight ได้ครับ ลบ buff ทั้งทีมโคตรแรง แล้วก็ต่อด้วย skill หนึ่งรัวๆ แม่งโหดมากเลย โอเค ผมโดนมาแล้ว ผมใช้เองแล้ว แม่งทำได้จริง แม่งโหดจริง หรือว่าฟีนิกซ์ไฟครับ เจอ Dragon Knight แสงที่มัน immune ซี ซี เนี่ย skill ไปแล้ว damage มันขึ้นสองเท่าตลอดเวลาครับ แม่งแรงชัวร์ ไอ้อย่างเงี้ย เออ มันได้ใช้กด แล้วกันว่าฟีนิกซ์ไฟเป็นตัวหลักมาก เพราะว่าติด มันติดลูกตาที่โดน damage แรงขึ้นไปด้วย ทุกครั้งที่ skill มันเลยโหด โหดมาก แต่ว่าไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้อย่างเงี้ย คือดูแล้วแบบ เอามาทำอะไรอ่ะ เออ เอามาทำอะไรวะ อืม กลายเป็นว่า ดี เค ลมจะได้กลับมาเล่นเหรอ ถ้า ถ้ามีคนเอาบีดไรเดอร์ลมมาเล่นนะ ดี เค ลมจะน่าทำมากขึ้น เพราะนอกจากเคาน์เตอร์โพล่าแสงได้แล้วจะมาเคาน์เตอร์บีดลมได้ คือจริงๆตัว ดี เค ลมไม่ใช่ตัวที่ห่วยนะ เออ ผมยังรู้สึกว่าเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะ แต่ไม่มีใครกดมา ก็น่าเสียดายเนาะ ก็เลยไม่มีใคร review ผมเองก็ยังไม่กล้าปั้นน้อง เพราะทุกวันนี้ก็ไม่ได้อัพ skill นะ อัพใส่ stat มาตีบ้านโพแสง เออ ไม่ว่าจะใน guild war หรือใน พี วี พี ก็ใช้น้องอยู่เรื่อยๆ แค่นี้ก็คุ้มละ เออ แต่ว่าพอกลับมาดูบีดไรเดอร์ เอา เอาไปใช้ใน ในสถานการณ์ไหนอะ เออ คือตี Guild War ตอนนี้ผมบอกเลยว่า ตัวที่ขาดคือ heal ตัว damage ไม่ได้ขาด ตัวชนก็ไม่ได้ขาด ตัวชนนะขาด แต่ต้องการชนที่มี heal อะ เออ ไป ไป ไปทำแบบบีดมองลมไหม บีดมองลม บีดมองไฟ อ่า เนี่ย heal ได้นะ เนี่ย ลบ ลบ debuff ทั้งหมด heal ได้นะ เออ มันต้องแบบประมาณนั้นไหมวะ ฮะ ไหนดูดิ เอช พี Recovery เอ่อ ห้าดาวตัวชน อืม ด้วงน้ำ ด้วงลม เนี่ย ด้วงลมก็โอเค อาร์คลมยัง ยัง ยังโหด คือตอนนี้ต้องบอกว่าอาร์คลมไม่ได้โหดมาก แต่ว่าอาร์คลมเอามาใช้ได้ ใช้ในการกันบ้านวอล เพราะกันบ้านวอลเราใช้วาไฟกันชุบใช่ปะ แต่ แต่จะใช้อาร์คลมก็ยังได้ไง มันฮิวได้อะ มันฮิวได้ มันชุบได้อะ มันต้องแบบอะไรแบบนั้นไหมอะ ที่เคนะมี Recovery ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวนะ ใช้อยู่ตั้ง ใช้ตั้งนาน มันมี พี Recovery ด้วยเหรอวะ อ๋อ เออ มี <laughs> นะ ก็ตามนั้น เนี่ย เอาเคียวไฟมาชนอาจจะยังดีกว่า หรือเปล่า ก็คงไม่ขนาดนั้น น้องบัฟมานี่ คุ้นๆ เนี่ย รีมูฟ อ๋อ ลบสองบัฟ แต่ว่าใช้มานาห้านะ แต่ไม่มี เอนดัว สิบสี่ วิ อืม ไม่ให้ชุบด้วย เออ มีไม่ให้ชุบ ไอ้อย่างเงี้ย คือยังดูแล้วแบบในหัวมันพอมีจินตนาการว่าแบบ เออ เจอบ้านอาร์คลม น้องเนี่ยแหละ เจอไปตี อ่า นกแก้วแสงเนี่ย บ้านกิวพอเจอนกแก้วแสง เอ้ย ตัวนี้ก็ยังใช้เป็นทางเลือกได้ เอาไปตีแบบไม่ให้เกิดอ่ะ เออ คือฆ่าได้แล้วมันไม่ได้เกิด ไม่ต้องชุบกันอีกต่อไป เนี่ยมันเห็นนะว่าแบบมันทำอะไรได้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่าบีดไรเดอร์ทำอะไรได้ ถึงแม้ว่าจะเข้าเซิร์ฟเราแล้ว patch มาแล้ว ก็คือ buff มาแล้ว นะ ที่ผมมองคือเรื่องลบ buff คือถ้าลบ buff ของน้ำ มันมากพอต้องมาดูว่าธาตุลมอะ ลบ buff skill เดียวอะ skill หนึ่งเนี่ย ลบ buff ใช้สาม mana ลบได้สอง buff หนึ่งตัวนะ เป็นตัวเดียวนะ มันจะยังคุ้มไหม เออ ถ้าเกิดมันสามารถ อ่า อ๋อ จริงๆมันก็มีวิธีเล่นนะ วิธีเล่นคือไม่เล่น หมายความว่าวิธีเล่นคือไม่ผูกจิต เพราะว่าเวลาน้องใช้ skill เนี่ยมันจะโจมตีตัวที่ max เอช พี น้อยที่สุด หมายความว่าเราบังคับอีกตัวหนึ่ง โถม damage พร้อมกันกับจังหวะที่น้องหลบ buff ก็อาจจะต้องเล่นแบบแนวๆนั้น พ่วงมาด้วยเป็นตัวเสริม damage ต้องเป็นตัวต้องเป็นตัว damage มันต้องเป็นตัว damage แล้วเราต้องบังคับตัวเสริม damage เข้าไปช่วย โอ้ยากอ่ะ หรือว่าน้องตีแล้วเราก็กด skill ต่อรัวๆ ประมาณนั้นนะ น่าจะได้ น่าจะได้นะ แต่มันก็แค่หกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ เออ ก็เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์นึงเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเล่นจริงเป็นยังไง ใช้งานจริงคนอื่นเขาดูแล้วทรงดีไหม ถ้าไม่ดีก็จะไม่เห็นผมกดนะฮะ ก็ตามนั้นเลย patch วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ เป็น patch ที่แบบน้อยมาก ดูแห้งเหี่ยวมาก จริงๆ เนี่ย pack scroll เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย มาเป็น step up ด้วยเหรอ เอาเรื่อง เฮ้ออ๋อ select เลือกได้หนึ่งอย่างจากในนี้ แสงมืดหกใบ scroll ห้าดาวหนึ่งใบ แสงมืดหกใบ scroll ห้าดาวหนึ่งใบ ก็ยังดูไม่คุ้มอยู่ดี คือแพ็คนี้มันถูกลงนะจากของเก่า เอาของเก่าคือแบบนี้ นี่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 แบบนี้ มีแบบนี้มาคือน่าเติมกว่า แต่ว่าก็ยังดู มาเติมแพ็คนี้ดีกว่าไหมอะ เออ เนี่ย เอาเติมเอาเม็ดแดง เม็ดแดงสำคัญ เออ ไอแพ็คนี้เพิ่งมาบอกว่าวะเนี่ย หรือว่ามาสักพักละไม่มั่นใจเลย เออ ก็คงมีแค่นี้นะ patch ไม่เห็นมีอย่างอื่น ก็เดี๋ยวไอ้กิจไอ้กิจกรรมเล่นว่าวนกแก้ว ยังไม่เห็นมานะ เดี๋ยวรอดูว่าอาทิตย์หน้าจะเข้ามาไหม แล้วก็อาวุธทอง อาวุธทองก็ยังไม่เข้ามานะ ก็ยังต้องรอคาดว่านะ เร็วๆนี้ละ อาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเข้าได้ละอาวุธทอง ไม่งั้นจะไม่มีคอนเทนต์เข้าละเราก็อาวุธทองเข้าอาทิตย์หน้าใช่ไหม เว้นไปอีกหนึ่งถึงสองอาทิตย์เป็นมังกรเข้า น่าจะ perfect timing โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน ถ้าชอบคลิปแนวนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย